สิ้นนี่ยาวเพื่อนพ่อจะกินข้าวบ้าง สวัสดีจ้ามาเด้อมากินข้าวนำกันลูกหลาน
คุณยาย
เอิ้นลูกหลานกินข้าว
มามาลูกหลานเอ้ยมากินข้าวกันหนึ่งปลา
อืม อืมมันแซ่บกิน ลงปลาให้เก้าเลยจ้ะ
แซ่บอยู่
อืม นี่บักเขียบ ออกตัวไผ่ตัวมัน
อืมยกออกไปมีกินไผกินมันโลด
อืมออกตัวไผ่ตัวมันเลย คอยมาแหละเล่มเอา สิ้นทอดก็มี
ยกออกไปเลยแม่ยกออกไปใส่จานเจ้าเลยเออยกออกไป
อืม
วางจานเจ้าแล้วก็แทะกินเองเลยเออ
เออ ยกได้ปะ นะกิน
อันแม่บอกว่า โดนไปเดือนแล้วล่ะลองเบิ่ง
เอาเอานี่ไข่ ไข่ตัวนี้ ปลาก้านี่ก็กินเนื้อเนื้อมันแซ่บอยู่แต่ว่าก้างมันก็หลายคือกันคือปลาเข็งกินได้ไข่เนาะแม่เนาะ
ลายมังว่านำแน่จะเล็ก มังว่านกับปลา
คอยเล่มกินเอา
อ้าวผักหนึ่งผักลวกพุ่น
หลายเลย
มันคือปลาแซลมอนเหรอใช่ไหม
อืม
ปลาแซลมอนต้องมีกลาง
อืม
คุยแก้วจ้ะ
ผักแค่อยู่ใต้น่ะแม่เออดอก
อืม
ก็เห็นอยู่
ผักแค่ ยอดไปลวกดอก
เห็นแล้ว
อืม
แม่มันก็ฮ้อนเนาะ
อืม
<laughs> เอาออกมาเดี๋ยวนี้เนาะออกจากไฟมาเดี๋ยวนี้
กินร้อนซ้อนกลาง
เป็น
ดอกแค่ขหวานก่อนกล้วย
อืม
แค่เก็บมาสดๆแล้ว
ดอกแค่กำลังหลาย พอเหลือไว้นั่นจะใส่แกงส้มให้หมดเด้อยายพร เขาบ่ใส่หมด เพิ่นว่าเห็นยายหยือกินข้าวกินกับหยังก็แซ่บ
อืม
ยายวาดว่ากูเห็นยายหยือเฮ็ดอั่นกินห้าวขนมเส้นกูไปเฮ็ดเมื่อวานนี่
บ่แซ่บ <laughs> กินได้จังเฮากิน
<laughs> อันยายหยือกินมาเป็นตาแซ่บตายมันแท้เพิ่นว่า
กินได้ทั้งเฮากิน เพิ่นคนมีบุญ
ยายหยือแล้วกินหยังแล้วก็แซ่บดอกเขาเลยว่า
เพิ่นคนมีบุญเพิ่นเลยกินบ่บ่แซ่บ คนบาปกินได้กินเอาอ้วน กินหยังก็แซ่บ
อืม
คุยแจ่ว อาจจะมีตับอยู่
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง
อืม
อืม
ลางคนคือหิวข้าวคักเนาะก้มหน้าก้มตากิน
ขอบคุณหลายๆจ้ะ กินเลยแม่มันสวยแล้วแปดโมงแล้ว
เออก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อืม มันสวยแปดโมงแล้ว
เอิ้นแต่ทำอิฐแล้วก็
อืมอืมอ่าโอเค
มาแซ่บ